สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมีเมนูแบบบ้านๆมาฝากทุกคนอีกนะคะ เป็นเมนูโบราณค่ะ ปลาต้มหวานนะคะ เป็นปลาทูค่ะทุกคน ทำกันง่ายๆนะคะ นำส่วนผสมก็คือ ส้มแขก น้ำตาลแว่น แล้วก็เกลือนะคะ ใส่น้ำส้มสายชู เป็นน้ำส้มโตนดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำปลาอีกนิดหน่อยค่ะทุกคน ใส่ส่วนผสมเข้ากันแล้วตั้งไฟเลยค่ะ เปิดไฟปานกลางค่ะทุกคน ใส่น้ำเข้าไปให้ท่วมตัวปลานะคะ ให้เดือดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ต้มให้น้ำพอขลุกขลิกค่ะทุกคน เราจะเป็นการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่ง สามารถเก็บไว้ทานได้ช่วงหน้าฝนนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะทุกคน ได้ปลามาแล้วเราก็เอานำมาทอดอีกรอบนะคะ ก่อนทอดนะคะ เราจะมีเทคนิคอีกอย่างที่จะแนะนำให้ค่ะ ก็คือตั้งน้ำมันบนเตานะคะ ใส่น้ำมันในกระทะค่ะ เจียวหัวหอมเจียวก่อน จะได้น้ำมันจากหัวหอมมาทอดปลาค่ะ ซึ่งจะเพิ่มความหอมให้กับตัวปลาอีกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทอดเสร็จเราจะได้ปลาทอดที่หน้าตาน่าทานอย่างนี้นะคะ โรยด้วยหอมเจียวที่เราเจียวไว้ค่ะ